ครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกในด้านของพื้นฐานโหราศาสตร์ในมาตรฐานตำแหน่งดาวอุดนะครับผม นะครับสะกดด้วย ตัวนี้นะครับผมออ่างสระอุจอจาน2ตัวนะครับผมแล้วก็กรันนะครับไม่ใช่อุดที่แปลว่าอุดตันนะครับผมตัวนี้มันจะแปลว่าถึงความสูงส่งนะครับผมนะตัวอุดเนี่ยก็คือนะครับผมของโหราศาสตร์อินเดียหรือโหราศาสตร์พระเวทหรือโหราศาสตร์ภารตะเนี่ยจะแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยก็คือของโหราศาสตร์พระเวทเนี่ยจะใช้ดาวเพียงแค่7ดวงคืออาทิตย์นะครับผมถึงเสาร์เท่านั้นจะไม่มีราหูเพราะทางโหราศาสตร์พระเวทเนี่ยเขามองว่าราหูไม่ใช่ดาวเป็นเพียงเงาของโลกเท่านั้นนะครับผม ก็มาตัวแรกเลยครับผมดาวดวงแรกคือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยได้อุดนะครับผมที่ราศีเมษนะครับผม นะครับผมก็จะใช้สัญลักษณ์ก็คือนะครับผมสีแดงก็คือแทนดาวอาทิตย์แล้วก็เลข1นะครับผมนะ แล้วก็ดาวที่2ก็คือดาวจันทร์นะครับผมนะครับไล่ลงมาเลยก็คือได้ตำแหน่งอุดที่ราศีพฤษภนะครับผม สัญลักษณ์ของดวงไทยเนี่ยทั่วไปก็ใช้เลข2เลยครับผมแทนนะครับผม ที่3นะครับผมก็คือดาวอังคารนะครับผมอังคารนะครับผมอังคารเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมกรตัวเลข3นะครับผมนะแล้วก็มาตัวที่4ก็คือดาวพุธนะครับอยู่ที่ราศีกันซึ่งพุธที่ราศีกันเนี่ยได้ทั้งอุดและเกษตรไปในตัวนะครับผมเป็น อุดดาวดวงเดียวที่ได้ทั้งเกษตรและทั้ง ตัวของ อุด ในตัวพร้อมกันนะครับผม ตัวต่อไปดาวพฤหัสนะครับผมพฤหัสเนี่ยเลข5นะครับผมอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับผมจะได้อุด ตอนที่ราศีกรกฎนะครับผมดาวศุกร์นะครับผมจะได้อุดที่ราศีมีนนะครับผมนะแทนด้วยเลข6นะครับผม ดาวเสาร์เนี่ยได้อุดนะครับผมที่ราศีตุลนะครับผม ราศีตุลนะครับผมนะครับผม ผมเนี่ยก็ศึกษาค้นคว้าทางด้านโหราศาสตร์มาพอสมควรปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่14 15 ปีแล้วนะครับผมนะก็มานั่งคิดพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะทำไมดาวของอาทิตย์อย่างเงี้ยทำไมได้อุดอย่างเงี้ยครับผมดาวจันทร์ทำไมได้อุด ก็ มาพบบทความในหนังสือของอาจารย์เทพเป็นหนังสือแนวทางการศึกษาโหราศาสตร์อาจารย์เทพนะครับผมท่านก็ เขียนไว้ว่าอาทิตย์ที่มันได้อุดเนี่ยเพราะในเดือนเมษาเนี่ยก็คือ มันเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในรอบปีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นนะก็คืออาทิตย์เนี่ยจะแสงเจิดจ้ามากครับผมก็เลยทำให้เดือนเมษาเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าอาทิตย์ได้อุดนะครับผมส่วนจันทร์ที่ได้ มาตรฐานนะครับผม นะครับ เป็น อุดเนี่ยเพราะว่า ช่วงนั้นนะครับผมนะช่วงที่จันทร์ได้อุดเนี่ยนะครับผม คือ จะเกิดจันทร์เพ็ญครับผม วันเพ็ญเดือน12ครับน้ำ ลำคลองเต็มตลิ่งนะครับผมซึ่งดาวอาทิตย์นะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับตรงนี้ นะครับดาวอาทิตย์จะอยู่ที่ราศีพิจิก นะครับผมแล้วทำให้เกิดจันทร์เพ็ญช่วงนั้นครับผมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจันทร์จะเพ็ญนะครับผมก็คืออยู่ที่ราศีพฤษภนั่นเองนะครับผม นะส่วนอันอื่นเนี่ยก็นะครับผม จะยกตัวอย่างเช่น นะครับผมตัวพฤหัสเนี่ยนะครับผม พฤหัสเนี่ยท่านอาจารย์เทพบอกว่าพฤหัสมันเหมือนกับว่าพฤหัสเนี่ยเป็น สมณชีพราหมณ์หรือฤาษีนะครับผมอยู่ในเรือนของจันทร์นะครับผมราศีกรกฎนะครับผม สมณชีพราหมณ์เนี่ยจะอยู่ได้ด้วยก็คือแรงของประชาชนหรือว่าผู้ให้การสนับสนุนหรืออุบาสกอุบาสิกาก็คือจันทร์ก็คือประชาชนนั่นเองครับผมถึงจะอยู่ได้นะครับผมนะแล้วจันทร์เนี่ยที่อยู่ จันทร์ที่อยู่ราศีกรกฎเนี่ยหมายถึง เป็นพวกอุบาสิกาด้วยนะครับผู้หญิงนะครับผู้หญิงจะชอบเข้าวัดก็คือไปส่งข้าวพระอะไรพวกนี้ครับถวายเพลพระอะไรพวกนี้ครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะ ส่วนดาว พุธนะครับผมดาวพุธเนี่ย นะครับผม ที่ไปอยู่ราศีกันก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของพ่อค้านะครับผมดาวพุธเนี่ยแทนในวรรณะของพ่อค้าที่ไปอยู่ราศีกันเนี่ยก็เพราะว่าดาวพุธเนี่ย เขาจะดีด้วยการที่เขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองก็คือเรื่องของการค้าการขายนะครับผมนะแล้วดาวพุธที่อยู่ตรงนี้จะเป็นดาวพุธที่อยู่ธาตุดินนะครับผม นะครับก็จะกลายเป็นว่าดาวพุธที่อยู่ราศีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความนะครับผมคือพุธเนี่ยจะเป็นดาวเรื่องของความคิดคิดมากฟุ้งซ่านนะครับผมนะคิดมากเกินไปก็ฟุ้งซ่านแต่ที่อยู่ดินเนี่ยความคิดเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เป็นความคิดที่นิ่งนะครับผมมีสมาธิมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวมาก็คือดาวอังคารนะครับผมอังคารเนี่ย นะครับผมนะ อังคารที่อยู่ราศีมกรเนี่ยก็คืออังคารเนี่ยเป็นดาวยอดขุนพลนะครับเป็นดาวของนักรบนะครับผม การที่ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ดาวอังคารเนี่ยปกติเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรที่รวดเร็วตัดสินใจรวดเร็วทำเสร็จแล้วแบบ ผ่านไปเลยไม่ค่อยกลับมาคิดนะครับผมถ้าดาวอังคารมาอยู่ราศีธาตุดินนะครับผมอังคารจะ ที่เคยวู่วามเนี่ยจะนิ่งขึ้นครับแล้วก็จะมีดาวของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตรของราศีมังกรเนี่ยจะทำให้อังคารเนี่ยนอกจากมีความขยันแล้วยังมีความอดทนนะครับผมก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับผม ดาวเสาร์นะครับผมดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวนะครับผม ที่ค่อนข้างที่จะ ชอบความลำบากนะครับผมนะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมแล้วก็ทำอะไรนะชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่เงียบๆเป็นความเงียบเหงานะครับผมดาวเสาร์มาอยู่ที่ราศีตุลดาวเสาร์ตัวนี้จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับผมราศีตุลตัวนี้เป็นราศีธาตุลมนะครับมีดาวศุกร์อยู่กลายเป็นว่าดาวเสาร์ตรงนี้จะมีการผ่อนคลายนะครับผมนะครับไม่ค่อยตึงเครียดกันไปมีอารมณ์เฮฮาสังสรรค์ออกไปเที่ยวเดินตลาดบ้างออกไปเที่ยวกลางคืนบ้างนู่นนี่นั่นทำให้กลับมาเนี่ยก็คือจะมีความสดชื่นนะครับผมแล้วมีพลังจิตพลังใจที่จะทำงานต่อไปนะครับผมนะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยก็คือดาวศุกร์เนี่ยปกติเนี่ยอยู่ราศี มีนเนี่ยดาวศุกร์จะอยู่ใน ราศีมีนเนี่ยก็คือดาวเกษตรก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะนะครับผมชอบเรื่องความสวยงามชอบเรื่องอาหารการกินชอบเรื่องแต่งตัวนะครับผมนะชอบเรื่องหาความสุขนะอันไหนที่มีความสุขดาวศุกร์ก็จะไปอยู่ที่นั้นเอาความสบายใจเป็นที่ตั้งนะครับผมดาวศุกร์ที่มาอยู่ราศีมีนเนี่ยก็คือเป็นเรือนของพฤหัสจะกลายเป็นว่าดาวศุกร์ตัวนี้จะรู้จักคิดและไต่ตองนะครับผมเอาธรรมะเข้ามาข่มใจนะครับผมไม่หลงในกิเลสกันกำหนัดจนมากเกินไปนะครับดาวศุกร์ตรงนี้ก็จะเริ่มที่จะเข้าวัดเข้าวาทำให้ดาวศุกร์ตรงนี้ ใช้ตัวของดาวศุกร์ตัวนี้มาทำให้เกิดสมาธิหรือนำพลังสมาธิมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ด้วยนะครับผมนะ นอกจากดาวนะครับผมต่างๆก็คือดาวอาทิตย์ถึงดาวเสาร์แล้วเนี่ยจะมีตำแหน่งอุดนะครับนี่อันนี้อุดธรรมดานะครับผมอยู่ใน ราศีต่างๆไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าดาวที่อยู่ในอุดตรงตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับผมนะมันอยู่ราศีนึงเนี่ยมันก็30องศาพออยู่30องศาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะเราก็จะมามีมาตรฐานเพิ่มเติมของอินเดียนะครับผม โดยที่ของโหราศาสตร์อินเดียหรือโหราพระเวทนะครับผมก็ จะให้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยนะครับมหาอุดก็คือนะครับผม จะสูงส่งกว่าอุดธรรมดาเดี๋ยวสูงส่งยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับผมนะก็ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยจะ มีดังนี้ก็คืออาทิตย์เนี่ยเป็นอุดที่ราศีเมษที่10องศานะครับผมดาวจันทร์เป็นอุดที่ราศีเป็นมหาอุดนะครับผมเป็นมหาอุด ที่ราศีพฤษภที่3องศาดาวอังคารนะครับผมเป็น มหาอุดที่ราศีมังกร28องศา นะดาวพุธเป็นมหาอุดที่ราศี กันผมที่นะครับผมที่15องศานะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นอุด ที่มหาอุดนะครับผมที่5องศาราศีกรกฎดาวศุกร์เป็นมหาอุดที่27องศาราศีมีนและดาวเสาร์เป็นมหาอุดที่20องศาราศีตุลครับผมโดยนะครับผมจะบวกลบ1องศานะครับผม ดาวอาทิตย์นะครับผมถ้าอยู่บวกลบ1องศา อาทิตย์เนี่ยเป็นมหาอุดก็10องศาราศีเมษใช่ไหมครับผม บวก1ก็10ลบ1ก็9ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยตั้งแต่9องศาถึง11องศาเนี่ยจะได้มหาอุดเป็นต้นนะครับส่วนดาวจันทร์เนี่ยก็จะอยู่ที่2องศาถึง4องศานะครับผมก็จะได้มหาอุดที่ราศีพฤษภ ท่านนะครับผมจะอยู่ที่27ถึง29องศาราศีมังกรนะครับใครมีดาวอังคารอยู่นี้จะได้มหาอุดนะครับผมส่วนดาวพุธอยู่ที่14องศาถึง16องศารา จะได้มหาอุดนะครับผมดาวพฤหัส ได้มหาอุดที่4องศาราศีกรกฎนะครับผมดาวศุกร์ได้มหาอุดที่26องศาถึง28องศาราศีมีนนะครับผมดาวเสาร์ได้มหาอุดที่นะครับผม19องศาถึง21องศาราศีตุลนะครับผมนะก็ ไปกันไปแล้วนะครับเรื่องของอุดนะครับกับมหาอุดคราวนี้เนี่ย สงสัยว่าอุดกับมหาอุดมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับผมคือ อุดธรรมดาเนี่ยนะครับ อุดเนี่ย ก็ดาวที่เป็นอุดเนี่ยจะต้องดูด้วยว่าเกษตรเจ้าเรือนตรงนั้นเนี่ยไปเป็นตำแหน่งอุดหรือเกษตรหรือเปล่าถ้าตำแหน่งดาวเจ้าเรือนไม่ใช่ตำแหน่งอุดเกษตรเนี่ยภาษาโหรเขาเรียกว่า ท่าดีทีเหลวคือ เป็นอุดในครั้งแรกนะครับผมแล้วก็จะให้ผล ร้ายในทีหลังนะครับผมนะก็คือเป็นอุดที่ไม่เต็มที่หรือเป็นอุดเทียมนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ามหาอุดนะครับผมนะมหาอุดนะครับผม มหาอุจมีข้อดีก็คือไม่ต้องดูดาวเจ้าเรือนนะครับผมให้ผลได้เต็มที่ คือหมายถึงว่าถ้าได้มหาอุจองศาได้ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องดูดาวเจ้าเรือนแล้วครับให้ผลค่อนข้างที่ดีและให้ผลเต็มที่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะครับติดตามเพจดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงนะครับผมเป็นทั้งโหราศาสตร์ และ ศึกษาเรื่องของอักขระเลขยันต์นะครับผมของอาจารย์มนัสสิทธิ์อาจารย์เสียด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ